นะฮะ TheMadScout นะฮะวันนี้เรากลับมานะครับกับเกม You Suck at Parking นะครับผมเป็นเกม <laughs> ชนอะไรกันมั่วไปหมดเลยวะนะ รถแม่งมาชนเอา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 อ่าเกมนี้นะก็จะเป็นเกมอ่าผมไปอ่านรายละเอียดคร่าวๆมาแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นเกมที่อ่าอะไรนะแข่งกันจอดรถหรืออะไรสักอย่างนี่แหละฮะแต่ว่ามันมีแบบว่าเป็นโหมดเล่นผู้เล่นหลายคนด้วยผมเห็นเกมมันดูปั่นๆด้วยก็เลยมาแบบมาลองเล่นกันดูดีกว่ามาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกมที่อยู่ในอ่า Xbox Game Pass นะครับผมราคาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมนะฮะเฮ้ยมาเฮ้ยเอาเลยเหรอเปิดมาก็เอาเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ลดลดเสียงก่อนได้ไหม ตั้งค่าตั้งค่าตรงไหนอะมีแต่ restart กับ skip tutorial ไปไปทำตามที่มันบอกกันแล้วกันโอเคกด W เพื่อเป็นการ อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแข่งรถเหรอ เกมแข่งรถที่ว่าตัดไป เฮียมีน้ำมันบอกด้วยข้างบน โอเคแล้วก็ให้จอดตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Stopping is a parking there is no reverse อ๋อการหยุดก็คือการจอดเลยต้องแบบว่าไปจอดให้มันแบบตรงเป้าพอดีใช่ไหม มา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 เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง โอ้โหเลยเฮ้ยรู้แล้วผมรู้แล้วทำไมเกมนี้มันยาก เกมนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันต้องแบบกะจังหวะพอดีอะตอนลงอะ เออเออ <laughs> ได้แล้วเว้ยเอาวะมาตอนนี้ก็เป็นจอดให้ถึงทุกจุด จัดไปจอดให้ได้ ค่อยๆฮะค่อยรีบ ค่อยๆฮะอย่ารีบอย่ารีบ slow กด S เพื่อเบรก อ่าโอเคจัดไปรู้แล้วทีนี้มาเล่นเลยโอ้ยมีโหมดออนไลน์กับบทไอ้นี่ด้วยว่ะแคมเปญเหรอ วันนี้เรามันเล่นโหมดออนไลน์เนี่ยมันต้องออนไลน์อยู่แล้วมันต้องลุยแล้วปะ เออผ่าน tutorial ได้ก็เอาเลยสุดสุดปะล่ะ <laughs> ใครเขาเล่นกันจะเวลยี่สิบหกมันมีเพนมีเพนกวินอะไรติดอยู่บนหลังคาด้วยไอ้พวกเวลหนึ่งนี้น่าจะเป็นเหมือนผมแบบ <laughs> จบ tutorial แล้วก็แบบลุยเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะเว้ย โหด่านอะไรวะเนี่ย อ่าเอาง่ายๆก็คือเราแค่จอดแค่ตรงตัว พี ก็พอ แต่ทำไมดู มันดูไม่ไม่น่าจะจอดง่ายๆนะผมว่า Old Town Road วะ หนึ่ง ไป <laughs> ลวกมาแล้ว <laughs> อะไรของแม่งวะ เฮ้ยนี่ไง เออได้แล้วเว้ย ได้แล้วจุดหนึ่ง จุดที่สอง เออจุดที่สองได้แล้วอ้าวมีมีคนได้มีคนได้มีคนได้มาหาจุดต่อ เฮ้ยโอ้ยอย่าชนด้วยดีกว่า เฮ้ยอ๋ออย่าโดนนิดนึงก็ไม่ได้ด้วย มาดูเหมือนว่าเราต้องไปทางนี้นะ เออเออเออ เลี้ยงไว้เลี้ยงพยายามอย่าหยุดนะเพราะถ้าหยุดเท่ากับเท่าเท่ากับแพ้นะ เอ็งต้องให้ไปทางนี้แน่เลยเออนี่ไง เอ้ยได้แล้วเว้ยสามจุด อ่า อยู่ไหนเอ้ยยายาเอา เกมนี้มันถอยหลังไม่ได้นะ ข้างล่างมีอะไร อ๋อมีที่จอดตรงนี้เอ้าได้เฉย เอามาตรงไหนอีกมีตรงไหนให้จอดอีกกดเปิดแมปเปิดเลยได้ไหมไม่ได้ด้วย อ่าตรงนี้ก็ได้วะ โอเคเหลือตรงไหนอีกเหลืออีกสี่จุดนะฮะสี่จุดอยู่ไหนเอ่ย เด้งเด้งไปแล้วไงต่อ โอ้ยไม่ขึ้น <laughs> อ๋อตกน้ำ เฮ้ยอย่าชนกันดิ อะไรอย่าอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันเกมนี้เราต้องช่วยกันช่วยกันก็เฮียแล้ว อ่าไม่ยากนี่หว่าไม่ยากนี่หว่าอ่าอีกสามจุด ไหนยังไงยังไง <laughs> อ่าตรงนี้จอดไปแล้วใช่ไหมมันเหลือตรงไหนอีกวะ เหมือนกับว่าผมต้องลงมาข้างล่างอีกปะ อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ค่อยๆค่อยๆอย่าโดนอย่าโดนโอ้ยตรงนี้มันผ่านยากผ่านเย็น ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงโอ้โหเกือบผ่านแล้วไหมมึง อ่ะไป เอ้าโดนไม่ได้เหรอตรงนั้น <laughs> อ๋อล่วงน้ำ <laughs> โอ้โหพี่แกโหเกิดใหม่กี่รอบแล้ววะนะ อันนี้เรายังเป็นคะแนนเรายังนำอยู่นะฮะตอนนี้เอ้ยเราไม่ได้นำเลยนี่หว่าเราตามเขาอยู่คนหนึ่งนี่หว่า มันมีคนที่ทำไปได้เจ็ดจุดแล้วฮะ <laughs> ซากรถมันก็มาขวางอีกนะ อ๋อเข้าประตูมิติไปเข้าประตูมิติแล้วไงต่อ อ๋อจอดตรงนี้ข้างหน้า เอ้ยจอดไม่ได้โถ่ไอ้ stop หยุดก่อน โอเคโอเคไป ค่อยๆค่อยๆอ๋อ เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเหรอ เราจะหมดแล้วเหรอเจ็ดวิ เข้าไปดิเออไปจะจุดหนึ่งได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า อ๋อ เรียบร้อยแพ้ออก <laughs> เรามาดูโอ้ยคนเขาเล่นมานานแล้วอะเนาะเขาก็เลยแบบได้ แม้แต่ว่าเราได้ที่สองไงไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ ได้ที่สองกับการที่แบบว่าจบ tutorial แล้วก็มาเล่นเลยฮะ <laughs> ไอไอกากสองตัวกับไอคนมากประสบการณ์หนึ่งคนเหมือนเหมือนว่าจะมีกับระเบิดด้วยใช่ไหมเนี่ย ค่อยๆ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  อ๋อจอดจอดไม่ได้ อ่าถ้าเหยียบนี่ระเบิดแน่นอนโอ้ยโอ้ย โอ้ย ค่อยๆค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน โอ้โหจอดไม่ได้เกิน เลยป้ายไอ้เหี้ยแม่งจอดกันได้หมดแล้วอะ โอ้โห แย่แย่แย่ ไอ้เหี้ยหนวมเนี่ยมันก็ได้ป่ะโอ้โหไม่ได้เหรอเฮ้ยแบบเกยเกยเส้นไปนิดนึงก็ไม่ได้เหรอ โอ้ยเอ้าโดนรั้วอีก <laughs> ค่อยๆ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 หย่อนค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนเออ <laughs> ได้แล้วไอ้เหี้ยทีแรกโคตรนาน เอาข้ามไปเลย ไปตรงไหนต่อเพื่อน อ๋อโอเคข้ามไปใช่ไหม อ่าริมสุดนู่นริมหน้าผา อ่า <laughs> สองจุดแล้ว ก็จะเป็นที่หนึ่งของทำไมดูเชี่ยวชาญเกมจังวะ เอ้า ค่อยๆค่อยๆ สิ่งทุกอย่างมันมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ ผมต้องข้ามไปทางนี้ก่อนใช่ไหม แต่ข้างล่างเหมือนจะมีประตูมิติแล้วตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีนี่ไงตรงนี้มีสิ่งนี้โอเค ได้แล้วสามจุดแล้วสามจุดแล้วเราเราไม่ได้ที่โหลแล้วฮะตอนนี้ ข้ามมา เออ ยังไงยังไง สามคัน <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นขับชนไปทั่วเลย เฮ้ย pro player ของเรายังไม่ได้จอดตรงนั้นเหรอ โอเคแสดงว่าตรงนี้ผมน่าจะเสร็จแล้วไปที่อื่นดีกว่า <laughs> ว้าว ลงไปเลยข้างล่างมีตัวมิติ โอเคแล้วไงต่อไอ้นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยโหมีเทอร์โบด้วย เอา <laughs> มันไม่มีแบบตกฉากตายด้วยเหรอเกมนี้ <laughs> ซากรถแล้วเวลาตายแล้วซากรถแม่งขวางด้วยนะโคตรแย่ ต้องค่อยๆหย่อนตรงนี้เอ้า อ๋อลืมดูรั้วรั้วแดงไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย อืม ใจเย็นๆ โอ้ย โอ้ยเวลาจะหมดแล้วว่ะ แพ้ที่หนึ่งอีกแล้ว แพ้แพ้เวลยี่สิบกว่าอีกแล้วว่ะ สองหนึ่งไม่ทัน เฮ้ยคันสุดท้าย โอ้แล้วกูลงไปไหนเนี่ย <laughs> น้ำมันหมด <laughs> ไม่ชนะอีกแล้วที่สองเว้ย <laughs> มีคนกากกว่ากูอีกแล้วเนี่ย track traction มา เหมือนจะมีที่จอดแบบกว้างๆง่ายๆให้อยู่นะ ข้างบนอะไรเงี้ย นี่ไงใกล้ๆอ้ายลงน้ำอีกแล้ว เออ เข้าประตูมิติไป เออโผล่ตรงนี้แล้วไงต่อ อ่าได้ละสองแล้วเว้ย ผมเบิดผมเห็นตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันจะให้เราเหวอมันจะให้เราเหวออ่าได้วะ <laughs> เอาล้อเหยียบเส้นก็ได้วะ เฮ้ยเราขึ้นนำแล้วตอนนี้ เราขึ้นนำแล้วผมเฮ้ย สะพานนี่มันอ๋อ อ๋อ <laughs> ไอ้รวมเป็นก้อนหินเลยอ่ะสะพานนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยอ๋อ โอเคโอเคโอเคขึ้นนี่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 เออ ขึ้นไปอีกนิดนึงโอ้โหเลยไอ้เย้ย <laughs> เฮ้ยมันคะแนนมันเท่ากันแล้วว่า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรอผมต้องรอผมต้องขับรอต้องขับรอตรงนี้ เออสวย มาอ่าเข้าประตูประตูขวา <laughs> Yeah ค่อยๆอุ้ยใกล้ๆง่ายๆเลยดีกว่า ง่ายก็เหี้ยแล้ว <laughs> เอ้า pro player เราเพิ่งจอดตรงนี้เหรอ อ๋อเขาน่าจะเก็บด่านจากยากก่อนแน่เลยแล้วค่อยมาแบบลงด่านง่ายๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เรียบร้อยได้แล้วห้าละห้าละโอ้แพ้อีกแล้วว่ะแพ้กับ pro player อีกแล้วว่ะ มีจุดจอดทั้งหมดว่าแปดจุดใช่ป่ะเฮ้ยมันชนะไปแล้วนะ <laughs> นี่กูต้องมาแข่งกับไอ้เวลสี่เนี่ยเนี่ย อุ้ยโอ้โหเอาได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันระเบิดแล้วมันได้วะอ๋อจอดจอดได้ก็คือจอดได้ ไม่สนว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยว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  <laughs> หกเท่าแล้วว่ะ แข่งกับมัน ไอ้นั่นดูสบายใจไปแล้วไอ้ไอ้เวลไอ้เวลนำ <laughs> โอ้ยตอนนี้ไปไม่ได้ โอเค ข้างล่างมีอะไรอ่ะ มีน้ำไง <laughs> ฮึบข้ามเออข้ามอีกทีนึงโอ้ย ไปแต่ซากรถ คะแนนยังเท่ากันอยู่เลย โอ้โหกูลงน้ำอีกแล้วอะไรของกูเนี่ย <laughs> ไม่ทัน มารถคันสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปถ้าหากว่าไอ้แค่นั้นแพ้เราชนะ เราได้ที่สอง ฮึบ ฮึบ โอ้โหระเบิดไอ้เย้ยแพ้ <laughs> ที่สาม ใช่หรือเปล่า <laughs> ไอ้ที่นี่ชนะอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยที่สองอยู่ใช้ได้ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มาต่อไปเป็นตาสุดท้ายด้วยว่า เพลงมัน เนี่ยนาย ไอ้ควาย โอ้ยโดนบ้าง เอ้าซากรถแม่งขวางด้วยนะ อุ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกอุ้ยไม่ได้แดกสองนวมไม่ได้แดก โอ้ยไปไม่ได้ว่ะ อืมเซ็งเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อ๋อล่วง เออไป รีก็รีวะ กด อา ง่ายสุด <laughs> ไปนู่นแล้ว <laughs> ไอ้ยี่นี่ตลกวะโอ้ย โอ้ยจำ เอ้ยอย่าโดนอย่าโดนบอกว่าอย่าโดนอย่าโดน อืมเอ้ยเอ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว เกือบแบบเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้สไลด์มาแบบ แล้วก็แบบจอดพอดีนะมึงเอ้ยเมื่อกี้ <laughs> ขอโทษครับพี่ <laughs> เอ้าโดนนวมทับตายกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวโอ้โหแม่งกิ้งต่อไอ้สัตว์เอ้ย นวมนวมนวมระวังนวมนวมนวมเออชิดในไว้ชิดในไว้ อ๋อผมเหมือนต้องชิ่งไปทางนู้นนิดนึงได้มั้ง โอ้ เฮ้ยยาแม่งติดตรงนี้พอดี นี่ผมได้แต้มเดียวเองอ่ะ ทุกคนผมได้แต้มเดียวเอง เฮ้ยทำไมกูไม่เอาอันนั้นง่ายๆก่อนวะ ไอ้อันนั้นนะที่แบบว่าแบบข้ามไปอย่างเงี้ยข้ามไปแล้วจอดเลยเอาอันนี้ไม่ทันแล้ว ฮึบ เออโอ้โหดิบสวย แอะแอะแอะ แอะไม่ได้กินผมหรอกโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยยา เอากูจนได้เนาะกะจะไม่โดนอยู่แล้วเชียวเมื่อกี้นี้ โอ้ยแล้วกูไปชนทำไมเล่า เฮ้ยข้ามไปจอดเอ้ยโอ้โหมันขึ้นไม่ได้เหรอตรงเนี้ย อ่าเรียบร้อยกูที่โล <laughs> ตกมาตายตอนสุดท้ายโคตรแย่เนี่ยดูดิคะแนนผมดีมาตลอดเลยเว้ยผมแปดแปดแปดแล้วก็หกอะมาแพ้ด่านสุดท้ายด่านเดียวอะ เซ็งว่ะโอเคฮะ <laughs> สำหรับวันนี้เกม You Suck at Parking นะผมรู้ว่าเกมคุณจอดรถได้โคตรกากแล้วเป็นก็เป็นเกม multiplayer เล็กๆนะครับผมเป็นที่แบบว่าก็สนุกดีนะไม่เล่นไม่แบบว่าไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไปโอเคแล้วถ้าว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ channel ผมด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้มากเลยทีเดียวสำหรับผมวันนี้ TheMadScout กับเกมอ่ามึงจอดรถได้โคตรกากเลยก็ขอเอ่อขอตัวลาไปก่อนนะก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ